ทำหล่น เมื่อกี้ นี้เลย โอ้ยเขินปากหน้าตัวเอง นี่สีมันก็จะประมาณนี้ คนที่เขาไม่ลงลิปกันนี่น่ากลัวเนาะแบบแต่งหน้าเข้มมากแล้ว แต่ว่าลิปไม่ทา ก็คือซีดเลยอะดูดิ อันนี้ตามมาสีที่2แล้ว สีแรกเป็นสีที่13ใช่ไหมเข้ม แต่นี้จะเป็นสีอ่อนหน่อย เบอร์11นะคะ Pink Pumpkin ให้ดูก่อน โอ้ยเขินปากหน้าตัวเอง นี่สีมันก็จะประมาณนี้อ่ะลงเลยนะ ลงชั้นหนึ่งก่อน ลองอีกชั้นหนึ่ง เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย คือเราสามารถทาทั้งปากใช่ปะแล้วก็แถบแถบเลย อุ้ยมีคนมา แล้วถ้าเราอยากจะเน้นใช่ไหม เราก็สามารถ ก็ทิ้งไว้ ได้เลย สี Pink Pumpkin ชอบทำปากจู๋อย่างเลย ทำหล่น เมื่อกี้ นี้เลย คือมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะนะ แต่มันแค่จะหมุนแล้วมันก็จะไม่ลงล็อกแค่นั้นแหละ เพราะมันแตก ไม่เป็นไร ป้ายยา Romand Juicy Lasting Tint เป็นรุ่นที่รู้สึกว่าทาแล้วปากฉ่ำ คือปากแห้งๆอ่ะ ทาแล้วคือจะดูชุ่มชื้นไปเลยอ่ะ แล้วก็ติดทน ก็คือ อ่ะถ้าเราเอาออกใช่ปะ มันก็จะมีพวกแบบความกลอสอะออกมา แต่ว่าสีก็คือยังอยู่ แล้วถ้าเราอยากได้ความแบบจุยซี่อ่ะ เราแค่ทาเข้าไป ดูดิ แค่นี้ก็เห็นละ มันเล่นแสงมันเงาอ่ะ นี่